เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมสายล่ายินดีต้อนรับนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับสินค้านะครับแบรนด์ WESTHUNTER นะครับเพื่อนๆพี่นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปฮิตยอดนิยมนะครับผมแต่นะครับ เป็นเส้นเล็งแบบใหม่นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมโอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นนะครับ HD นะครับผม 4-16 คูณ 44 FFP นะครับผมตัวนี้จะเป็นแบบเส้นเล็งขยายตามซูมนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับกระจกนะครับระดับ HD นะครับผมอย่างที่เรียนเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของของแถมกันก่อนนะครับ ว่าได้อะไรบ้างนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม อ่ะอย่างแรกนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเป้า ซ้อมยิงนะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นสติกเกอร์นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวปรับ set zero นะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ แล้วก็จะมีนะครับผมก้านปรับซูมนะครับ ตัวนี้นะครับผม ใส่ไปตรงนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ หรือท่านไหนที่ไม่ชอบก็ถอดออกได้นะครับสำหรับในส่วนของการปรับซูมตัวนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับ แล้วก็ผ้าเช็ดเลนส์ของ WESTHUNTER แท้เลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของขาจับรางนะครับ 11 มิลนะครับ แถมให้นะครับผม 1 คู่นะครับเพื่อนๆพี่นะครับ หรือท่านไหนนะครับ ใช้แบบ 20 มิลก็แจ้งทางร้านได้เลยนะครับ ทางร้านก็จะ จัดให้นะครับเพื่อนๆพี่ครับ โอเคนะครับ ประแจ L นะครับ แถมให้นะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ผมเอกสารคู่มือการใช้งานนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีนะครับ ผมท่อลดแสงนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมท่านไหนที่ออกแดดจ้าๆผมแนะนำให้ใช้นะครับเพื่อนๆพี่นะครับ เพราะว่าจะถนอมสายตาของท่านได้เยอะมากนะครับ นี่นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นท่อลดแสงนะครับ ผม โอเคนะครับ ในส่วนของเบื้องต้นนะครับ แล้วก็จะมีนะครับฝากระดกแถมให้หัวท้ายนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวกล้องกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผมเดี๋ยวขอย้ำก่อนนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผมถามเข้ามาเยอะนะครับว่าของแถมได้อะไรบ้างนะครับ คือครบตามที่รีวิวไปเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผมครบทุกอย่างตามที่รีวิวไปเลยนะครับโอเคนะครับ ผม ตัวนี้นะครับ ผมก็จะเป็นรุ่น ยอดนิยมนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผม นี่นะครับผมหน้าเลนส์ของเขานะครับ จะอยู่ที่ 44 มิลนะครับ ท่อจะเป็นท่อ 30 มิลนะครับ ท่อใหญ่มองง่ายนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ปรับหลาข้างนะครับ ตรงนี้สะดวกสบายตรงที่ปรับหลาข้างด้วยนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ เป็นบางรุ่นจะปรับหลาหน้านะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ปรับหลาหรือปรับโฟกัสหน้านะครับ แต่ตรงนี้นะครับ ปรับหลาข้างนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมหมุนได้เลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ โอเคนะครับ ผม สำหรับตัวนี้นะครับผมปรับบนล่างซ้ายขวานะครับ แบบปรับนอกนะครับ set zero ได้นะครับ นี่นะครับ จะมี mark มาให้จากโรงงานตรงนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ โอเคนะครับ ทั้งบนล่างและซ้ายขวาเลยนะครับ เหมือนกันนะครับผม ระยะซูมนะครับผมจะอยู่ที่นะครับผมนี่นะครับ 4 เท่านะครับถึง 16 เท่านะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับนี่นะครับ ด้านหลังปรับสายตาได้นะครับผมระยะการมองเห็นนะครับผมก็จะอยู่ที่นะครับ 10 เมตรนะครับถึง 120 เมตรเลยนะครับผมสำหรับกล้องตัวนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับตัวนี้จะเป็นเส้นเล็งแบบใหม่นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะขายแบบราคาประหยัดให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับในช่วงยุคโควิดนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมจะขายถูกๆให้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมโอเคนะครับผมเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ อัดแก๊สไนโตรเจนนะครับไล่อากาศมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเลข serial number ของกล้องนะครับ นี่นะครับผม โอเคนะครับผม สินค้าเป็นของแท้แน่นอนนะครับผม 100%นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเส้นเล็งกันบ้างนะครับผมตัวนี้จะเป็นทีเด็ดเลยนะครับ เพราะว่าเส้นเล็งจะเป็นเส้นเล็งแบบรุ่นใหม่นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม โอเค นี่นะครับผม ชัดมากนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับสำหรับเส้นเล็งนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่ขนาดยังไม่ได้ขยายนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผมจะมีตัวเลขบอกนะครับ ผมลักษณะดังภาพเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผมตัวนี้เส้นเล็งจะฝังในกระจกแกะในกระจกนะครับ ผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับ เส้นเล็งจะขยายตามซูมแบบนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ ผม โอ้ชอบมากเลยครับ ผมชอบมากเลยครับ เส้นเล็งแบบนี้นะครับ สวยงามมากนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เดี๋ยวผมต้องเก็บไว้ใช้สักตัวแล้วนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ในส่วนของเบื้องต้นนะครับ นี่นะครับ ก็ในส่วนของเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผม ราคานะครับ ผมวันนี้นะครับ ผมก็เรียนไปแล้วนะครับ ผมว่าจะขายถูกให้นะครับเพื่อนๆพี่ๆครับจากปกตินะครับ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่นะครับ 4,200 นะครับถึง 4,500 บาทนะครับเพื่อนๆพี่ครับ แต่วันนี้นะผมไม่ขายนะครับ ผมจะขายราคาแบ่งปันให้นะครับ แต่ว่ามีจำนวนจำกัดนะครับ ก็เหลือประมาณ 10 ตัวนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็สั่งมาเป็น100ตัวนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ก็ เหลือแค่นี้นะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ผมจะละล้างสต็อกไปนะครับ แต่ ขอเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับ ถ้าผม เอามาอีกรอบนึงไม่ได้ราคานี้แล้วนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผมท่านไหนที่ เห็นคลิปนี้นะครับ ผมก็รีบเลยนะครับเพื่อนๆพี่ครับ ราคาจาก 4,500 บาทเราไม่ขายนะครับ ผมจะขายแค่ 3,400 บาทรวมส่งฟรีนะครับ ผมย้ำนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 3,400 บาท รวมจัดส่งฟรีนะครับอ่ะโอเคนะครับผมท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาที่ ID Line นะครับ @jukppp นะครับ ID Line @jukppp นะครับโอเคนะครับ สินค้ามีรับประกันนะครับผมหากซื้อไปนะครับ เสียไปใน 30 วันนะครับ ทางร้านเคลมตัวใหม่ให้ทันทีเลยนะครับผมวันนี้ก็ขอรีวิวนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ